สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่patiphan channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยอยากจะมาเล่านะฮะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับ ก็พอดีคิดได้นะฮะจริงๆผมเคยเขียนเรื่องเนี้ยเอาไว้ใน Facebook ของผม ก็แต่หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามผมเลยอยากจะมาอัดเป็นวิดีโอแทนนะครับ มันจะได้แบบ ได้ feel มากกว่าเพราะว่าผมพูดเนาะได้ยินเสียงนะครับดีกว่าตัวหนังสือดีกว่าข้อความนะครับซึ่ง ผมคิดว่า มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้หลายๆคนนะครับที่แบบ ยังแบบ มีปัญหาหรือว่าเจออะไรก็ตามในชีวิตนะฮะ ซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้มาพูดเพราะว่าผมรู้สึก success สำเร็จ อะไรไปมากกว่าใครคือเรื่องนั้น ผมเลิกคิดไปนานแล้ว ผมแค่อยากจะทำสิ่งที่ผมรักผมชอบเนี่ยไปเรื่อยๆ จนหมดลมอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ผมเลยรู้สึกว่า ผมอยากจะมาพูดวันนี้เพราะว่า วันหนึ่งผมโตขึ้นผมเติบโตขึ้นผมอยากจะมาย้อนดูวิดีโอนี้ที่ผมแบบอัดอยู่นะครับว่า วันนี้เนี่ยผมคิดยังไงซึ่งไอตัวผมเองวันเนี้ยมันก็จะเป็น สิ่งที่มันส่งผล ต่อไปให้ตัวผมในอนาคตด้วยนะครับ โอเคก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็มีชีวิตเหมือนเด็กทั่วไปเลยนะครับก็คือก็เล่นเกมนู่นนี่นั่นนะครับเรียนไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ จน วันหนึ่งเนี่ย ผมเนี่ยเรียนจบ คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เรียนต่อมหาลัยนะครับผมก็ รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่อยากเรียนต่อ ไม่รู้ว่าวันนั้นคิดอะไรนะครับแค่รู้สึกว่าไม่อยากเรียน เพราะว่า คือ ทางบ้านผมต้องบอกก่อนว่าก็ไม่ได้มีเงินที่แบบ เอาง่ายๆคือ มันก็กู้ได้ถูกป่ะแต่ทีเนี้ยผม คิดว่า ผมไม่อยากติดหนี้หรือว่าอะไรเงี้ยผมก็แบบ อยากจะมา ทำอะไรที่ผมอยากทำเลยแต่ต้องบอกก่อนว่า ย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะ มันก็ยากนะครับมันไม่ได้มีแบบ คือมันไม่เหมือนวันเนี้ยเพราะว่าผมก็ทำมานานละ ก็4 ปีได้แล้วนะครับจนถึงทุกวันนี้ซึ่งก็จะทำต่อไปนะครับ ก็คือผมเนี่ยเรียนจบมา ม.6 ใช่ไหมฮะผมก็จะไปต่อรามคำแหงนี่แหละ แต่ผมก็ไปวันรับน้องวันเดียวนะแล้วผมก็ไม่ไปอีกเลย นะครับนี่คือประสบการณ์การเรียนมหาลัยของผมก็คือไปวันรับน้องแล้วก็ไม่ไปเลย นะฮะ ทีนี้ผมก็ ล่อนเล่พเนจร จนสุดท้ายเนี่ย คือแต่ก่อนนะผมอยู่แฟลตนะเป็นแฟลตคือ ค่าเช่ามันก็ไม่แพงมากประมาณ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 ซึ่งตอนนั้นผมบอกเลยผมหาเงินยังไม่ได้เลย ผมไม่รู้ผมจะไปทำอะไรด้วยซ้ำนะครับผมเลยต้องหางานทำก็คือไปเป็น หนุ่มโรงงานนะฮะไปเป็นพนักงานโรงงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วกันอันนี้ขอไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับก็ไปเป็นพนักงานโรงงานซึ่งก็ทำอยู่ในแผนกของ กึ่งอ่ะ นะครับ เป็นโรงงานทำมอไซค์อ่ะบอกงี้ดีกว่าบอกแค่นี้นะก็อยู่แผนก โรงกลึงนะฮะทำกลึงเครื่องยนต์อ่ะ ซึ่ง ทุกวันที่ผมไปทำงานอ่ะผมจะรู้สึกว่า คือมันจะมีคำถามมาถามตัวเองทุกวันเลยว่าแบบว่า เอ้ยเรามาทำอะไรวะ บางวันผมก็จะไปทำงานแบบเหมือนไม่มีชีวิตเลยนะฮะแบบ คือมันไม่อยากทำอ่ะพูดง่ายๆนะฮะ ไปทำ ก็ทำงานเสร็จคือบอกเลยว่าผมไม่มีเพื่อนสนิทในโรงงานเลยนะเพราะว่า ผมเลิกงานปุ๊บเนี่ยบางทีพี่ๆเขาชวนไปแบบไปสังสรรค์หรือว่าอะไรผมไม่ไป ผมก็กลับบ้านอย่างเดียวเลิกทำงานไม่ทำโอด้วยนะผมไม่ทำโอเลย เงินเดือนออกมาก็หมื่นต้นๆอ่ะนะครับก็ประมาณนั้น ก็ช่วยทางบ้านได้พอช่วยทางบ้านได้ ก็ทำได้สักพักหนึ่งของผมนี่คือไม่นานนะ4 เดือน 4 เดือนนะฮะผมก็ตัดสินใจลาออก ซึ่ง ก่อนที่ผมจะลาออกอ่ะผมทำนิสัยแย่มากเลยก็คือผมเนี่ยหยุดงานไปอาทิตย์หนึ่งเลยนะ แล้วผมก็ บอกกับพ่อแม่ว่า ผมไม่อยากทำละผมอยากจะ ลาออกมาซึ่งตอนนั้น ผมคิดว่าผมอยากจะลาออกแล้วมาทำฟรีแลนซ์ก็คือรับทำกราฟิกอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่รู้จะอยู่ได้ไม่ได้นะครับแต่ตอนนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วมัน เหมือนมันจะระเบิดออกมามันเครียดมันอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับคือผมอาจจะเป็นคนขี้แพ้ด้วยมั้งไม่รู้นะอาจจะแบบมีความอดทนไม่มากพอ ผม แต่คือช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่ผมเนี่ยคิดในหัวตลอดแล้ว ว่าผมอยากจะมาทำอะไรของตัวเองนะครับ จริงๆอ่ะคิดมาตั้งแต่เรียนอยู่ม.ปลายแล้วนะครับว่า วะถ้าเราเรียนจบเราจะไปทำงานอะไรคือมันคิดมาตลอด แต่ความคิดที่มันผุดมาตลอดเลยคืออยู่ในใจตลอดเลยคือแบบ อยากทำอะไรที่มัน ทำงานเองอ่ะเป็นของตัวเองอ่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับอ่ะมาต่อก็คือผมไปลาออกใช่ไหม ก็ออกมานะครับก็รู้สึกสุขภาพจิตดีขึ้นนะครับคือเพราะช่วงนั้นอ่ะ แม่ผมบอกเลยว่าตอนผมไปทำงานผมซึมเศร้าเลยนะผมแบบ ผมไม่ค่อยพูดอ่ะ ไม่ค่อยแบบคือนั่นแหละเพราะมันทุกข์ไง <laughs> มันไม่อยากไปนะฮะ ก็ออกมามันก็เริ่มดีขึ้นผมก็เริ่มแบบร่าเริงนะครับเพราะว่าอันนี้แม่บอกนะช่วงนั้นผมแบบ ผมซึมเศร้าไปเลยนะครับ ก็ร่าเริงขึ้นนะครับเพราะว่า ได้มา อยู่กับ บ้านแล้วแบบคือไม่รู้นะผมเป็นคนที่แบบชอบอยู่บ้านอ่ะ ผมไม่ได้มีปัญหากับ ข้างนอกนะผมเข้าสังคมอะไรได้ปกติแต่ผมจะชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะอยู่ข้างนอกผมไม่ต้องการมีเพื่อนมีอะไร สังสรรค์อะไรกันทุกวันผมไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะฮะคือ ผมอยากชอบอยู่คนเดียวชอบคิดชอบทำอะไรคนเดียวนะครับเงียบๆเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยผมแบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ทีเนี้ยผมก็ออกมาใช่ไหมผมก็เริ่มแบบ ทำคลิปอะไรก็คือช่วงนั้นทำมาตลอดนะฮะทำคลิป ก็ไม่มีคนดูหรอกก็ทำมาเรื่อยๆรับงานบ้างอะไรทำได้ก็ทำไปนะครับแล้วก็รับงานมา ทีเนี้ย งานมันก็อย่างว่าครับเป็นเด็กก็ ไม่รู้จะยังไงรับงานงานหนึ่งก็ไม่แพงแบบหลักร้อยอย่างเงี้ย มันก็บางเดือนก็อาจจะได้หลายพันก็ พอได้ช่วยทางบ้านบ้างแต่มันก็ยังไม่พอ สุดท้ายคือผม ก็ต้องไปหางานอีกรอบหนึ่งคือ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่ง ก็เหมือนเดิมครับเข้าลูปเดิมเลยก็คือ ก็ต้องไปทำงานทีเนี้ย ทำงานผมเลิกดึกใช่ป่ะบางทีผมก็ต้องแบบ มานั่งทำคลิปต่อประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งคลิปก็มันก็ไม่มีเวลาเตรียมหรอกถูกป่ะครับคือช่วงนั้นผมยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับ programming เลยผมก็ทำสอนอะไรแบบ อะไรทำได้ก็ทำอ่ะเพื่อให้มันมีคลิปลง YouTube อ่ะผมก็ทำมานะครับจนสุดท้ายก็ทำมาเรื่อย ทีนี้ก็ ทำร้านอาหารได้2 เดือนผมก็ลาออกอีก นะครับ ทีนี้แหละก็มาถึง ช่วงเวลาที่ผมเนี่ย ก็ต้องหาเงินอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนั้นไป stream เกมอยากลอง stream เกมดูเห็นว่าแบบเฮ้ยมีคน donate ให้เราเราได้เงินอะไรเงี้ยก็คิดว่าเราน่าจะมาลองสายนี้ดู ผมก็ลองไป stream เกมทำได้ไม่นานอีกก็คือได้พอได้ค่า donate อยู่นะครับช่วงนั้น stream เกม PB ได้ค่า donate อะไรบ้างมันก็พอได้อะมันก็ไม่ได้แบบเยอะอะไร ก็ทำอยู่ไม่ถึงปีนะผมรู้สึก ซึ่งช่วงนั้นก็อัดคลิปนะแต่ตอนนี้ channel ผมลบทิ้งไปแล้วคลิปน่าจะมี300หรือเท่าไหร่เลยผมจำไม่ได้ละ200 300 400เป็น100คลิปอยู่อะนะครับ เพราะว่าก็ทั้ง stream ทั้งอัดคลิปบ้าๆบอๆไปนะฮะ ก็ทำมาก็รู้สึกว่ามัน ไม่ใช่อ่ะนะครับมันแบบว่า ทุกวันตื่นมาก็ถามตัวเองเหมือนเดิมเลยว่าเฮ้ยมันใช่ปะวะ ที่เราทำเนี่ยมันรู้สึกมันไม่มีแรงเลยมันไม่มีแบบ คือมันไม่มีเลยอะนะครับมันไม่มีสิ่งที่มันจะทำให้ผมแบบสนใจเรื่องของการเล่นเกมแล้วอะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วผมเลยหักดิบ ผมเลยไม่ stream เลยตั้งแต่นั้นมาผมเลยแบบ เลิก จนเลิกมาผมก็รับงานเหมือนเดิมครับรับทำกราฟิกทำอะไรไป ก็วน loop อยู่งี้เป็น น่าจะเป็นปีเหมือนกันนะผมก็ คือช่วงนั้นผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามันก็แบบเนี่ยแหละประมาณเนี้ยก็คือหา รับงานกราฟิกนู่นนี่นั่นนะครับจนทีเนี้ย ผมก็ ไปทำงานกับ เพื่อนช่วงหนึ่งซึ่งก็นั่นแหละ ก็ทำได้ไม่นานอีกก็ออกมาแล้ว ช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่ ผมว่าผมนี่แย่ที่สุดแหละคือ ไม่มีเงินนะครับแล้วแบบผมย้ายบ้านด้วยไงแบบค่าเช่ามันก็แพงใช่ป่ะ แล้วก็คือจะทำไงอะนะครับนั่งคิด นั่งเครียดคนเดียวนะครับว่าจะหาเงินยังไงดีวะ นะครับมาช่วยพ่ออะไรเงี้ยช่วยค่าบ้าน ผมก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง นะครับตัดสินใจทำอะไรบางอย่างก็คือ ผมเนี่ยทำกราฟิกเป็นใช่ไหม ผมก็เลยลองแบบ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วตังค์ก็ไม่มีมีแค่แบบติดอยู่ในบัญชีไม่กี่ร้อย ผมก็ลอง boost ad อะโฆษณาคือช่วงนั้นมันผมก็ไม่รู้ด้วยว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงรับ port ใช่ป่ะทำ port คือเด็กอะมันจะเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย ผมก็เลยลองเสี่ยงดูวะ นะครับ ลองเสี่ยงดูผมก็เลย boost ผลงานที่ผมเคยทำมานะทำ port อะไรเงี้ย boost ดูปุ๊บปรากฏว่า เหมือนโชคจะเข้าข้างผมนะฮะคือแบบ มีน้องๆเขาสนใจเยอะมากเลยคือผมรับทำตอนนั้นน่ะเล่มละ500นะ เล่มละ500คือแบบก็ได้เงินมาพอสมควรนะฮะก็แบบหลักหมื่นหลายหมื่นอยู่ ก็ทำให้ผมเนี่ยรอดตายจากครั้งนั้นได้ผมเลยรู้สึกตั้งแต่วันนั้นเลยว่า ผมต้องพึ่งตัวเองอ่ะผมต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดคือผมเนี่ยต้องผมรู้สึกตอนนั้นเลยนะว่าแบบ ผมต้องพึ่งตัวเองละไม่ได้ละจะไปแบบว่ารอใครอะไรไม่ได้ละมันต้องพึ่งตัวเองให้ได้ว่ะ ไม่งั้นคือ ไม่มีใครช่วยละเพราะว่า อย่างที่บอกครับบ้านผมก็ไม่ได้มีแบบ ตังค์หรือว่าอะไรผมต้องคือเอาง่ายๆผมต้องเอาตัวรอดให้ได้อะในสังคมเนี่ย ผมก็เลยคิด ว่าจะทำอะไรดีซึ่งไอพอร์ตเนี่ยมันไม่ได้มีมาตลอดนะฮะ พอร์ตมันก็จะมีช่วงของมัน บางช่วงคือแบบคือปีปีหนึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณ2ช่วงน่าจะเดือนพฤษภาหรือเดือนอะไรเนี่ยแหละ ประมาณนั้นนะ มันก็จะมี ทีเนี้ยแล้วช่วงที่มันไม่มีอ่ะผมจะทำไง ผมก็ระหว่างนั้นผมก็เนี่ยครับทำคลิปลง YouTube ก็เริ่มแบบ เริ่มมีคนดูบ้างอะไรเงี้ยผมก็ทำมาเรื่อย อะไรเงี้ยทำมาเรื่อยทำมาเรื่อยจน สุดท้ายผมก็รู้สึกว่า ผมไม่อยากมารับงานแบบนี้ไปตลอดหรอก นะฮะผมเลย ก็คิดใหม่ละทำอะไรดีแล้วสิ่งที่ผมเคยคิดมาตลอดมันก็ผุดขึ้นมาก็คือ ผมอยากสอนใช่ป่ะ ผมก็เลยแบบ ผมอยากจะทำคอร์สตอนนั้นนะฮะก็คือคอร์สสอนนี่แหละคือแบบ ทำสอนทำเว็บอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยลองทำคอร์สแรกผมบอกเลยว่า คอร์สแรก นี้ไม่ใช่ PSD to HTML นะฮะมันจะมีคอร์สก่อนหน้านั้นอีก มันมีคอร์สกราฟิกคอร์สอะไรเงี้ยผมทำมาก่อนหน้านั้นคือแบบ ก็ไม่ค่อยมีคนมาเรียนนะฮะ ก็รู้สึกว่าว่ะ ไม่ค่อยมีคนมาเรียนเลยเพราะว่าเราทำไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ทีนี้ก็ลองดูใหม่ ลองดูอีกทีนึง อันนี้ทำคอร์สใหม่เลยก็คือเป็นคอร์ส PSD to HTML นะครับ ก็เป็นคอร์สที่สอนแปลงไฟล์ PSD ไปเป็นหน้าเว็บนี่แหละก็รู้สึกว่า อันนี้คนสนใจนะครับก็มีคนมาลงเรียนตรงนี้ผม คือก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าผมไม่ทำไม่ตัดสินใจทำอ่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นะฮะ ผมเลยทำเลย ตัดสินใจทำเลย ไม่รู้ คนจะซื้อไม่ซื้อไม่รู้นะครับ แต่ต้องทำให้เสร็จก่อนต้องมี Product ก่อน ก็เลยทำมาสุดท้ายก็คือมีคนสนใจนะครับก็ต้องขอบคุณคนที่ทุกคนเลยที่มาอุดหนุนคอร์สผมนะครับเพราะว่าผมก็ นี่แหละเป็นความตั้งใจที่ผมแบบ อยากจะทำขึ้นมานะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คิดมาเลยตลอดเลยว่าเนี่ย เราอยากสอนเลยนะครับเราอยากสอนเราอยากให้ความรู้คน และเราอยากหาเงินจากตรงเนี้ย ให้ได้ด้วยนะครับซึ่งผมก็เลยทำ โดยที่ผม ไม่ไป คิดอะไรเยอะเลยก็คือ ทำก่อนไม่รู้ดีไม่ดีคือทำให้ดีที่สุดอะนะครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ก็ โอเคนะครับก็พอได้เงินมาแบบ อยู่แต่ทีนี้มันก็ ผมก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่งพอทำคอร์สตัวนี้เสร็จหยุดไปช่วงหนึ่ง มันเวลาผมจะบอกว่า เวลาที่เราเริ่มมีเงินเนี่ย ความคิดแรกเลยคือเราขี้เกียจละ ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำคอร์สเดียวเนี่ย ก็พอละนะครับมันก็ขายได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คิด ทีนี้มันไม่ใช่ครับ คอร์สเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า มันเป็นของซื้อของขายแบบทั่วไปนะมันก็จะต้องแบบ คือมันก็ไม่ได้มีคนจะมาซื้อตลอดนะครับแต่ทีนี้คือผมเนี่ยอยากทำผมก็เลยคิดว่า ต้องทำเพิ่มนะครับทำเพิ่มก็เลยทำเพิ่มทำ HTML มาทำ JavaScript มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ก็โอเคก็เริ่มแบบ มีคนสนใจซึ่งผมจะบอกว่าระหว่างเนี้ย YouTube ผมไม่เคยขาดนะผมทำมาเรื่อยๆทั้งทำคอร์สทำ YouTube หาความรู้เพิ่ม นู่นนี่นั่น ทุกอย่างนะครับทำมาเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้นะครับก็ ไม่ได้มาบอกว่าผม success นะ ผมแบบร่ำรวยหรือว่าสำเร็จ เก่งไปมากกว่าใครอะไรเงี้ยผมแค่อยากจะมาบอกทุกคนว่า อะไรที่ทุกคนคิดว่ามันดีครับ คิดว่าที่พอทำไปแล้วเนี่ยมันจะดีนะ ต่อให้เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ที่เราคิดเนี่ย มันจะดีแน่นอน ที่เราคิดว่าแบบ คือเราคิดอะว่าเนี่ยถ้าทำตรงเนี้ย มันอาจจะดีนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำเลยลองทำดูเลยนะครับ คือ บางทีผมจะชอบตั้งคำถามว่าทำไมผมจะทำตรงเนี้ยแล้ว มันทำไมจะต้องมีอายุหรือว่ามีอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ ผมก็นั่งตอบคำถามตัวเองนะฮะ ผมเลยรู้สึกว่า ทุกอย่างถ้าเราจะเริ่มทำอะไรอ่ะ อย่าเอาอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เริ่มทำนะครับ ก็คือ คิดอะไรได้อ่ะทำมาเลยขอแค่มันไม่แบบเดือดร้อนคนอื่นมันแบบเป็นประโยชน์ ไม่ต้องไปสนว่า จะมีใครไม่ชอบหรือว่าอะไรไง แบบคือเรื่องอื่นไม่ต้องไปสนเลยแค่ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ พยายาม ปรับปรุงสังเกตหลายๆอย่างคือมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นอันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้เองถ้าทุกคนแบบ ลองมาทำนะ ผมก็เลยคิดว่า ทุกวันเนี่ย ชีวิตผมมันเริ่มดีขึ้นมากว่าแต่ก่อนเยอะที่แบบ ผมเจออะไรมาเงี้ยนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านั้นนะแต่ผมพยายามสรุป ย่อยๆเดี๋ยวมันจะคือไม่อยากลงลึกไปกว่านั้นนะฮะมันแบบ มันมีอะไรเยอะรายละเอียดแต่ทีเนี้ยเนี่ยคร่าวๆคือประมาณเนี้ยคือ มันเลยเป็นตัวที่ทำให้ผมรู้สึกว่า คนเราอ่ะถ้ามัน ไม่หยุดคิดหยุดทำอ่ะนะฮะ คือมันไม่อดตายหรอกนะครับ เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะมาทำอะไรของตัวเองอยากจะมาทำงานอะไรคือผมต้องบอกตรงนี้ก่อนว่า ไม่ว่าทุกคนจะ อยากทำงานในบริษัท จะเป็นฟรีแลนซ์จะเป็น content creator จะเป็น คืออะไรก็ตามอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่มี เส้นทางไหนผิดเลยนะแต่แค่เราเลือกแล้วอ่ะเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ครับ คือทุกวันนี้ผมก็ยังทำ ผมเลยทำไมผมถึงออกมาพูดเพราะผมทำไงผมไม่ได้มานั่ง เป็นอะไรไม่รู้แล้วมาพูดถูกป่ะคือผมทำอยู่ทุกวันทำให้ทุกคนเห็นอยู่ว่าเนี่ย ผมศึกษาผมหาความรู้ผมทำตลอดผม ไม่มีความคิดที่จะหยุดเลยเพราะว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่แบบ จะหยุดทำผมงงจริงๆแบบว่า ถ้ามันเป็นอะไรที่เรารักอะ อะไรที่เรารักอะมันหยุดทำไม่ได้อะผมรู้สึกนะ มันหยุดทำไม่ได้จริงๆนะคือมันต้องทำจนแบบว่า จนไม่มีแรงหรือว่าจนวันตายอะพูดง่ายๆเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นทางของผมละเป็นสิ่งที่ผมแบบอยากจะทำจริงๆนะครับคือมันไม่ใช่แค่แบบว่ามาพูดให้ดูเท่ๆหรือว่าอะไรแต่คือมันเป็นสิ่งที่ผมทำอยู่จริงๆผมเลยอยากจะเนี่ยมาให้แบบ แรงบันดาลใจให้ทุกคนครับว่า คือจริงๆอ่ะไม่ต้องไป คิดอะไรมากนะครับคือขอแค่เริ่มก้าวแรกอ่ะ ให้ได้แล้ว พยายามทำให้มันดีขึ้นปรับปรุงให้มันดีขึ้นโอเคครับทุกคนสรุปเลยนะครับก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเนี่ย คือถ้าทุกคนมีสิ่งที่อยู่ ในใจ สิ่งที่อยากจะทำเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำเลยนะครับคือเสี่ยงทำเลย คือ บางคนอาจจะเรียนอยู่หรือว่าทำงานหรือว่าอะไรก็ตามนะผมอยากคือไม่ใช่แบบลาออกหรือว่าอะไรเหมือนผมนะอันนี้อย่าทำแบบผมนะเพราะว่าของผมเนี่ย ผมก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ ผมแค่อยากให้ลองค่อยๆทำไป อะไรที่คิดว่ามันดีแน่ๆในอนาคตเราอะอยากให้ลองเริ่มทำเลยนะครับเพราะ สิ่งที่วันนั้นผมคิดอะ ที่ผมลองเสี่ยงทำดูอะเมื่อย้อนกลับไป3 ปีที่แล้ว ที่ผมลองเสี่ยงทำดู โดยที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่า จนวันเนี้ยมันทำให้ผมเห็นแล้วว่า ชีวิตที่ผมอยากมี ก็คือเนี่ย นั่งทำงานอยู่บ้าน อะไรเงี้ย ของที่ผมอยากได้อย่างเช่น คอมหรือว่าอะไรก็ตามทุกวันนี้ผมก็ซื้อได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้ไปรบกวนพ่อแม่เลยคือ ผมเนี่ยเลิกขอเงินพ่อแม่ตั้งแต่ อายุ18แล้วนะครับก็คือ ต้องเอาตัวรอดเองให้ได้นะครับ ก็นั่นแหละก็คือเป็นสิ่งที่ผมทำมาเรื่อยดังนั้นผมเลย อยากจะเนี่ยแหละอยากจะบอกคือทุกคนจะทำอะไรก็ตาม อ่ะ ขอแค่ทำให้มันจริงๆ จริงจังกับมันใส่ใจกับมันนะครับ แล้วผลลัพธ์อ่ะเดี๋ยวมันจะ ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นเองนะฮะ เพราะว่าถ้าผม คือถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยผมคงไม่มานั่งพูดหรอกนะฮะ เพราะมันจะต้องเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับกับตัวผมเองนะฮะเลยอยากจะมา เป็นแรง ผลักดันเป็นแรงบันดาลใจให้แบบหลายๆคนที่กำลังสู้อยู่นะครับผมจะบอกว่าทุกวันนี้ผมก็ยังคงสู้อยู่ คือวันที่ผมไม่สู้แล้วก็คงเป็นวันที่นั่นแหละวันที่ผมเนี่ย หมดลมไปแล้วนะครับก็คือทุกวันเนี่ยผมก็บอกเลยว่า ก็ยังคงต้องทำงานอยู่ทุกวัน ต้องคิดต้องวางแผนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเกิดมาผมเชื่อว่าเราต้องทำอะไรให้แบบมันมีประโยชน์มีคุณค่ากับคนอื่นแล้วก็ครอบครัวกับตัวเราเอง นะครับ มันถึงจะคุ้มที่เราเกิดมาแล้วก็ได้ทำตามความฝันตามสิ่งที่เราคิดอะนะครับเหมือนกับผมวันนี้ผมรู้สึกว่าผม มาได้ ไกลพอสมควรแล้วนะครับแต่ก็คือมันไม่มีเส้นชัยอ่ะเกมนี้ผมไม่ได้มองว่าผมจะต้องไป หยุดตรงนั้น สุดตรงนี้ผมไปเรื่อยๆนะฮะ มันไม่มีเส้นชัยเกมนี้มันเป็นเกมมาราธอนเป็นลองเกม เป็นเกมที่แบบมันยาวมากมันไม่มีแบบ วันสิ้นสุด วันที่สุดก็คือวันอะไรครับวันที่สิ้นสุดก็คือวันที่เราหมดลมแล้วนั่นแหละนะครับดังนั้นคือเรามีชีวิตเนี่ยพยายาม keep learning keep going เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปตลอดนะครับแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะ ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียดายในวันที่ เราไม่มีโอกาสแล้วอ่ะตอนนี้ ยังมีโอกาสก็อยาก ให้ลองทำเลยนะครับ แล้วทุกคนเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์เองนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่า เส้นทางแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะของผมนี่คือผมก็เอาประสบการณ์ของผมมาเล่าให้ฟังแล้วก็แนะนำสิ่งที่แบบ อยากจะให้ทุกคนลองไปประยุกต์ปรับใช้ดูนะครับก็นั่นแหละนี่คือผลลัพธ์ทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนผมก็ได้คือไม่เหมือนอยู่แล้วเพราะว่าเรา ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะเติบโตมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันความสำเร็จของคนเรามันก็ก๊อปปี้กันไม่ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยถ้าถามผมว่าตอนนี้ผม success หรือยัง ผมก็คิดว่าผมก็ ผมว่าผมก็สำเร็จมา ผมสำเร็จตั้งแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรแล้วแล้วยิ่งตอนเนี้ยผมสามารถแบบ ดูแล ครอบครัว อะไรได้เงี้ยไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นพึ่งพาตัวเองได้ผมว่ามันก็ คือมัน happy แล้วอะนะครับ ไม่ได้ต้องแบบไป อะไรมากมายอะ ก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่กำลัง ตันอยู่นะอะไรเงี้ยยังแบบมีปัญหาผมแค่อยากให้ทุกคนอย่าหยุดคิดอย่าหยุดทำนะครับ คือวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องผ่านไปได้แหละมันจะต้องแก้ได้ปัญหาทุกอย่างนะครับ ผมก็เจออยู่ตลอดทางที่ผมเดินผมก็แก้ไปเรื่อยผมไม่ได้มาพูดเพราะว่าผมแม่งบรรลุทุกอย่าง โอ้โหเก่งเป็นแบบ ไม่นะครับผมก็ เหมือนเพื่อนที่มาแบบให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละให้คิดอย่างนั้นดีกว่านะครับก็ ประมาณนี้เนาะนะครับยังไงก็หากชอบวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ